สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้พบกับเอ่อดิฉันนะคะ นางสาวสุธิดานะคะเอ่อเป็นลูกสาวของเจ้าของไร่อินทผลัมไร่ดังใหม่นะคะ วันนี้นะคะอยากจะเอ่อเชิญชวนพี่น้องนะคะทุกคนนะคะเอ่อเข้ามาเที่ยวชมอินทผลัมของเรานะคะ อยู่ที่ตำบลจระเข้หินนะคะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะเอ่อบนเนื้อที่ประมาณสามสิบไร่ค่ะ เอ่อจำนวนเอ่ออยู่ประมาณเกือบพันต้นนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะเอ่อทางสวนของเราปีนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกเข้ามาที่ไร่เอ่อทางไร่เอ่อทางไร่ของเรานะคะ จะให้คุณลูกค้าได้เลือกชิมนะคะ เดินชิมเอ่อได้ที่ต้นนะคะ ชิมได้ไม่อั้นนะคะ แล้วก็สามารถเลือกตัดเองได้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าถูกใจจานไหนหรือว่าชอบเอ่อช่อไหนนะคะ คุณลูกค้าเลือกตัดเองได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ที่สวนของเราก็จะมีน้ำปั่นอินทผลัมด้วยนะคะ ที่พิเศษกว่าใครอยู่ในราคาแค่แก้วละ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาชิมมาชมกันดูนะคะอ๋อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากให้แวะเข้ามากันได้ค่ะอ่าสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์สอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้นะคะที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ อินทผลัมไร่ดังใหม่ค่ะ เรามีจัดส่งออนไลน์ทั่วประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ